การละชั่ว ทำดี มีจิต ผ่องใส หมายถึง การละชั่ว หมายถึง การละ ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่รวบรวมกิเลส ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด เป็นธรรมไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ละ ปล่อยวาง ไม่รวบรวมรักษาธรรมกิเลส ให้อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไม่ให้อยู่ในร่างกาย ของอาหาร ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นร่างกายของคน สัตว์ สิ่งของ ไม่ให้กิเลส รวบรวมรักษา อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความหมายของการละชั่ว ละ ชั่ว ละ หมายถึงปล่อยวาง หมายถึง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่รวบรวม ชั่ว หมายถึงธรรมกิเลส ธรรมโลภโกรธหลงซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส กำกับ บังคับควบคุม ธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่เป็นพื้นที่ของธรรมกิเลส ธรรมทั้งหมดกำกับบังคับควบคุมธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้อยู่ในอำนาจเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรม ละ ชั่ว หมายถึงละปล่อยวาง จากธรรมกิเลส ไม่รวบรวมรักษาธรรมกิเลส ไม่รวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลส กำกับบังคับควบคุม ให้อยู่ในอำนาจเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของ ธรรม กิเลส กิเลสกำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรม กิเลส ธาตุประกอบเป็นร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกธรรมกิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้ธาตุ ไปเป็น ธาตุที่อยู่ในนิพพานของธรรมกิเลส นิพพานที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้รับรู้ ถึง การบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมกิเลสอยู่มาก มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุม ได้มาก ซากคนสัตว์สิ่งของตายจาก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่น้อย ซากคนสัตว์สิ่งของ มีชีวิต เป็นอย่างอยู่ ด้วยธรรมกิเลส ธรรมกิเลสที่อยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูด บอกเกิด ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ทำให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นธรรมกิเลส ทำให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมกิเลส ที่ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ธรรม กิเลส บังคับกำกับ ควบคุม ให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รวบรวมรักษากิเลส ไม่ปล่อยวางกิเลส ไม่ละจากกิเลส ไม่ละชั่ว ให้รวบรวมรักษาธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ไม่ละชั่ว ทำกิเลส กำกับบังคับควบคุม ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เป็นตัวตนหลากหลาย ให้แยกแตกต่างจากกันและกัน ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้เป็นทาส รับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส กิเลสมีกำลังจำนวนปริมาณ น้อยกว่าธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสกำกับบังคับควบคุม ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยโลภโกรธหลง ด้วยการหลอกลวง ปิดบังซ่อนเร้น บังคับกำกับให้ ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ให้หลับ ไหล เป็นไสยศาสตร์ สร้าง เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสย เดรัจฉานวิชา บูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เคารพบูชาการทำร้ายทำลาย ตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน เคารพบูชาคนสัตว์สิ่งของ ซาก คนสัตว์สิ่งของ รวบรวมซาก คนสัตว์สิ่งของ ทำกิเลส กำกับบังคับควบคุม สร้างให้คนสัตว์สิ่งของ มีอาชีพมิจฉา อาชีพห้าลักษณะ เป็นอาชีพ ค้า อาวุธ ค้า มนุษย์ค้าสัตว์ค้า สิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ มิจฉาอาชีพ เป็นอาชีพ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลสรวบรวมรักษากิเลส ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายอาหารทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม จะรักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ รวบรวมรักษากิเลสไว้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ มิจฉา อาชีพห้าลักษณะ รวบรวมซาก คน สัตว์ สิ่งของ กิเลส ที่มีมากในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายคน สัตว์ สิ่งของ กำกับ บังคับควบคุม ให้ คนสัตว์ สิ่งของ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ เคารพบูชาเลื่อมใสศรัทธา รวบรวมรักษากิเลสไว้ในร่างกาย เคารพบูชาคนสัตว์สิ่งของที่ถูกสร้าง ให้ มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่หลับ ไหล สร้างให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสยเดรัจฉานวิชา บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ เคารพบูชาซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลส บังคับ ควบคุมหลอกลวง ว่าซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบเพื่อให้ร่างกายของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รวบรวมรักษากิเลสทำให้ ไม่ละชั่ว ไม่ทำดี ไม่ละเอียดผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ กำกับบังคับควบคุมให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ถูกกิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับ ให้เกิด เป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติ ของกิเลส ภัยพิบัติ สงครามทำลายล้าง ทำลายทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งเกิดจากการขาดแคลน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทำ กิเลสกำกับบังคับควบคุม ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ของ คนสัตว์สิ่งของของซากคนสัตว์สิ่งของ ให้วนเวียน อยู่กับแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส กิเลสสร้างให้เป็นวัฏฏะสงสาร สร้างอบายภูมิ ที่ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ของธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ เป็นภพภูมิ พื้นที่ สถานที่ของกิเลส อบายภูมิหมายถึง ภพภูมิพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ของกิเลส ที่กำกับบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ในอำนาจของกิเลส ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมให้เสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่อย่างทุกข์ระทมสมสาร อยู่กับธรรมกิเลสซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นความรัก ที่เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความรัก เพื่อการรวบรวมรักษาธรรมกิเลส ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา กิเลสสร้างให้เป็น อบายภูมิ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมกิเลสกิเลส ที่เข้าแทนที่ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่อยู่ในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นอบายภูมิ กิเลสบังคับควบคุม ให้ คนสัตว์สิ่งของนำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ ทำให้อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นอบายภูมิ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทุกระทมสมสาร ตามการบังคับควบคุมของกิเลส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนา ตัวเอง เรียนรู้ปรับปรุงจากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้ เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย เคารพบูชาและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างพร้อมเพรียง ไม่มีวิกฤตอุปสรรคข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขใดๆ อยู่อย่างไม่เป็นอันตรายปลอดภัยจากธรรมทุกธรรม ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการสร้าง ทานศีลสมาธิ สร้างศีลห้า สร้างชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ สร้างอาหารเป็นพืชแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษสร้างโอกาสรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ ตลอด ความเป็นไปของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ท่ามกลางธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดการรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสำเร็จตลอดเวลา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร